วานเจ้าไปไสเกาะ วานเจ้าไปไส
รถไปล้าง
ล้างไสคือบ่เห็นล้าง
เขาบ่ว่าง
เด้ บ่ว่าง แล้วเป็นหยังคือไปหาเขาอยู่ห้องพุ้นบัดนี้ เป็นหยังคือไปหาเขาอยู่ห้อง
เฮ็ด content
content มื้อหน้านี่ไปกับ content เด้อ เดี๋ยวบ่
content อยู่แล้ว มันเป็นหยัง
บอกไปล้างรถ ล้างรถจั่งใด๋บ่เห็นล้างซั่นน่ะ
เอ้า
ถ่ายคลิปนำเขาเสย พาไปเที่ยว
มันบ่ว่าง บ่ว่างก็หาเวลา รอเวลา คาแคร์เขาสิว่าง
รอเวลาคาแคร์เขาว่าง และสุดท้ายก็บ่เห็นล้างมาซั่นน่ะ
เอ้า
แล้วเงินน่ะไปไว้ไส
เงินก็จ่ายค่าแสดงเขาเด้
อ๋อ จ่ายแสดงเป็นพันสองพันพุ้นนะ มันคลิปละ 100 นึงบ่แม่นหวา
คลิปละ 100 นั่นล่ะ มันเบิกล่วงหน้า
เบิกล่วงหน้าว่าติ ใจดีเนาะ
มันก็ 2,000 ค่าตั๋วมันก็เทื่อละ 1,500
จ่ายค่าน้ำแข็งก่อนนี่น่ะ เซ็นเขาไว้จักมื้อแล้วคือบ่จ่ายซั่น
ค่าตั๋วมัน 1,500 ก็ให้ทิปมัน 500 ก็ดูดิ น้ำแข็งมีไหม
อันนี้คือบ่ให้มันไปนำซั่นน่ะ อันนี้คือบ่ให้มันไปนำซั่น
มันบ่ไป
แหม เอาแต่ลูกไป ลูกก็ตัวดีนะ บ่ปากเลยมาฮอด เข้าห้องอาบน้ำให้ง่วงนอนว่าซั่น มันคือกันเนาะ พ่อกับลูกเนาะ
เรื่องสิเป็นพ่อลูกติ
นิสัยคือกันเนาะ ขี้ตั๋วคือกันเนาะ
ลูกคือผู้อื่นก็สิว่าลูกผู้อื่นอีก
ขี้ตั๋ว ลูกขี้ตั๋วได้เจ้าแล้วก็ฮู้แล้ว
มันบ่ได้ตั๋วหยัง
ตั๋วซุอย่างเนาะ ถามแหน่ บ่ฮู้ถามพ่อเลย ก็บ่หอบผ้าไปอยู่พุ้นโลด โทรมาการบ่รับสายเด้
ห้องมันแคบ การอยู่จั่งซั้น
คือฮู้ห้องเขา
โอ้
ฮะ คือฮู้จักเข้าไปหาเขาอยู่หั่น จะมีเบอร์ซะบ่
บ่แล้ว ขี่รถเข้าซอยไปมันหั่งไปพ้อเขาพอดีก็เลยถ่าย
ฮู้อยู่แล้วเขาอยู่ซอยนั่น
เอ้า บ่ได้ตั้งใจไปหาเขา ไปเห็นมันก็เลย อีหล่ามาถ่ายคลิปให้แหน่
เขาชื่อหยังอีหล่า
สร้าง content
เขาชื่อหยัง เขาชื่อหยัง
อีนิด
นิดว่าติ ชื่อนิดไม่ใช่ โอ้ บักอีนิดใหญ่ มื้อหน้าข่อยเห็นข่อย ข่อยจะบอก content เด้อ แล้วก็อย่ามาว่าข่อยเด้อ มื้อหน้าข่อยจะบอก ข่อยบ่ได้บอกไปล้างรถเด้ ข่อยจะบอกเมือบ้านเด้อ
เออ มันบอกดูแล้ว เมียบ้าน
ที่ไปที่มันเด้อ แหม ไปล้างรถ ให้ทิปเขาลงมา 500 น้ำแข็ง 40 บาทยังบ่จ่ายอยู่
น้ำแข็งหน้าที่เมีย
หวา หน้าที่ข่อย
เจ้ามักเด้น้ำแข็ง
คือบ่หาเมีย โอ้ คือบ่หาเงินมาให้เด้อหน้าที่เพิ่น
ก็หามาให้เพิ่นอีกตัว
มึงไปไสเนี่ย
อาหารปลา ไปเปิดเบิ่งน้ำให้เด้อ ไปมาแล้ว
หัวดีนะ หัวหมอนะเจ้าเนาะ
ไหลคือเก่า
บอกไปล้างรถ ให้เฮาล้างกวาดอยู่บ้าน ถูบ้าน แหม
ว่า
นิสัยเนาะ คิดตัวลืมบ่นี่เจ้า
content
เด้ content ไปทางนั้น
คนอยากเบิ่งแบบนี้แหม แม่มึงเอ้ย
เนี่ย อาบน้ำไปเนี่ย
อาบแล้ว อาบแล้ว เพิ่งอาบตั้งนานแล้วเนี่ย
ทำไมต้องยิ้มด้วย ฮะ
วันนี้อากาศดีเลย รู้สึกดีมากเลย
นั่งเนี่ย แม่จะถาม
ว่ามา
เมื่อวานนี้เฮงบอกแม่ว่าพ่อจะไปล้างรถใช่ไหม
พ่อไม่ได้ไปล้างรถ พ่อพาผู้สาวไปเที่ยว
แล้วทำไมเฮงไม่โทรบอกแม่
ก็พ่อไม่ให้พูดไง
เหรอ
เออ พ่อพูดโกหกนั่นน่ะ
อ๋อ พ่อเป็นคนแบบนี้ วันหน้าโทรบอกแม่เลยนะ เจอเราโทรบอกเลยนะ
ไปเที่ยวท่าเสด็จอีกด้วย
เหรอ
เออ แล้วก็ยังไปซื้อเรืออีก
ซื้อเรือให้อีก
เออ ซื้อเรือให้ผู้สาวน่ะ
โอ้ บอกจ่ายค่าน้ำแข็งเซ็นอยู่ 3 วันยังไม่ยอมจ่าย ใช่ นี่ไปซื้อเรือให้เขาพาไปเที่ยวท่าเสด็จ
เออ ใช่ นี่ไง เนี่ย เขาไม่ยอมจ่ายเนี่ย เฮงเห็นทั้งวันเลย
เดี๋ยววันหน้า วันหน้านะ ให้มีอะไรนะ ให้โทรบอกแม่ ไม่ใช่ว่าเงียบอย่างนี้ พ่อไม่ให้พูดก็จะไม่พูด แม่ไม่นึ่งข้าวให้กินนะ
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวบอกให้